สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถสุดหรูนะคะ Toyota Alphard 2.5 SC Package ค่ะ มาแนะนำกันนะคะ คันนี้รถปี 2023 จดใช้งานปี 2024 ค่ะ ตัวโมเดล 30 นะคะ ท็อปสุดตารางค่ะ ราคาพิเศษเลยนะคะ วันนี้นะคะ3,100,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีดำนะคะ ดูหล่อดูดันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์สุดหรูนะคะสำหรับ Toyota Alphard เนาะในส่วนของนะคะตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีไฟมุมอับให้นะคะ ทางด้านของตัวเซ็นเซอร์เขามีให้รอบคันนะคะ รวมไปถึงตัว ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้ตัวรถบอดี้เดิมๆนะคะ แล้วก็ตัวรถคือเดิมๆนะคะ ไม่มีเสริมแต่งมานะคะ ตัวยางเขาเป็นยางปี 2022 นะคะ ยางโตโยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กค่ะ อัลลอยนะคะ ขอบ 18 นะคะ ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้เนาะ แล้วก็ที่จะเปิดเขาเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ ตัวภายในเป็นภายในสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ ตัวกระจกได้ออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ตัวไฟสูงต่ำออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเปิดปิด Power Door นะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยค่ะ เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนค่ะ รวมไปถึงตัว cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 42,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเป็น touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันค่ะ ก็จะมีเบรกมือเบรกโฮค่ะ กันลื่นไถลกันลื่นสะบัด แล้วก็ตัว Eco Mode นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วกาแฟให้ 2 ช่องด้วยกันนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมประตูต่างๆนะคะ ประตูซ้ายประตูขวานะคะ แล้วก็ฝาท้ายออโต้นะคะ แล้วก็ยังมีตัว moonroof ให้นะคะ แบบนี้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ตัวห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวรถ สามารถสไลด์จากตัวด้านหน้าประตูแผงควบคุมเมื่อกี้ได้นะคะแล้วก็สไลด์จากตัวรถแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวภายในนะคะสุดหรูหรา7ที่นั่งแบบนี้นะคะสำหรับ Toyota Alphard นะคะ ตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์ค่ะออกโรงงานนะคะ ดีไซน์สุดหรูนะคะ ใหญ่นั่งสะดวกสบาย VIP แบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ สีดำนะคะหล่อดุดันแบบนี้เลยนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะมี7ที่นั่งแบบนี้เนาะด้านหลังนะคะ ตัวเบาะแถวสุดท้ายเขาสามารถพับเก็บได้นะคะ หรือว่าพับลงมาใช้งานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ สุดหรูแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า ได้เป็นเครื่อง 2.5 เบนซินล้วนนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเขาเป็นเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ Toyota Alphard นะคะโมเดล 30 ที่เดียวเรามีกว่า 10 คันเลยนะคะ ลูกค้าราคาเริ่มต้นเพียง 2,700,000 นะคะ 90,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะเป็น รุ่นไหนคันไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวภายในเขานะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ภายในหรูหราแบบนี้นะคะ แล้วก็ รอบๆเขาก็จะมีไฟนะคะ แบบนี้ไฟห้องโดยสารตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นตัวจอกลางแบบนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเพดานก็เกลี้ยงๆค่ะ แล้วก็มีซันรูฟบานใหญ่ให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะเขานะคะก็เป็นปรับไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่านัดดูรถหน้างานได้เลยค่ะ โทรสายได้ตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ